Level ไฟว์ Channel สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของ part นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงวิธีการหาโซยังไงให้ได้เยอะๆนะครับ ซึ่งจะหาได้ถึงประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน โซเลยนะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปเปิดตู้กาชา ห้า ปีที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวิธีหาจะหาได้จากที่ไหนบ้าง ในส่วนของวิธีแรกที่เราจะหานะครับ นั่นก็คือในส่วนของการเล่นด่านเนื้อเรื่องด่านอีเวนต์ต่างๆนะครับ ให้ได้ดาวตามที่มันกำหนดนะครับ ก็จะได้มา หนึ่ง ดาวต่อ หนึ่ง โซนะครับ หากเก็บครบด่านละ สาม ดาวก็จะได้เป็น สี่ โซนะ ซึ่งจะยกตัวอย่างจากด่านเนื้อเรื่องก่อนละกัน ในส่วนของทุกๆด่านนะครับ ก็จะมีภารกิจให้เราทำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านเนื้อเรื่องปกตินะครับ ด่านอีเวนต์ ด่านรายวัน ทุกๆด่านเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ ซึ่งหากเราทำเงื่อนไขที่กำหนดครบนะครับ จะได้รับโซเงื่อนไขละหนึ่งโซนะครับ หากในด่านนั้นเราทำครบสามเงื่อนไขนะครับ ก็จะได้รับเพิ่มอีกหนึ่งโซ ก็จะเป็นสี่โซนะครับ ต่อหนึ่งด่าน ในส่วนของวิธีแรกนะครับ จะเป็นวิธีปกติธรรมดามากนะครับ ที่ทุกคนสามารถหาได้ง่ายๆนะครับ จากการดำเนินเนื้อเรื่องนะ ก็จากการทำในจุดนี้นะครับ ก็อาจจะได้ไปถึงเกือบ หนึ่งพัน โซเลยนะ หากเราเคลียร์เนื้อเรื่องทุกอย่างจบ เคลียร์อีเวนต์ทุกอย่างนะครับ รวมไปถึงเนื้อเรื่องย่อยด้วยนะครับ ก็สามารถหาได้จากตรงนี้ได้เยอะเลยนะ ในส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ quest ร่วมต่อสู้นะ ในส่วนของ quest ร่วมต่อสู้นะครับ เราจะเลือกลงเป็นด่านไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นของการร่วมต่อสู้ฝึกฝนนะครับ เขตวิญญาณทับซ้อนเองก็ลงได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงด่านทดสอบผสมเครื่องประดับก็เช่นกันนะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะลงด่านไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะลองลงเป็นตัวอย่างให้ดูสักด่านหนึ่งนะ ในส่วนของโซที่จะได้รับจากจุดนี้นะครับ ควรเปิดห้องให้เป็นสาธารณะนะครับ เพราะว่าเราจะได้จากจำนวนของเพื่อนที่เข้ามาเล่นในห้องเรานะครับ โดยที่คนที่เข้ามาเล่นด้วยต้องไม่เคยซ้ำหน้านะครับ ก็จะได้รับจากตรงนี้คนละสามโซนะครับ ซึ่งสูงสุดจะได้จากในส่วนนี้ถึงหกร้อยโซเลย ลงมาแล้วก็ให้ทำการต่อสู้ปกติจนกว่าจะผ่านด่านนะครับ เมื่อเราผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้รับรางวัลจากการพบกันครั้งแรกนะ โดยเขาจะแสดงชื่อของตัวละครที่เราเคยลงในส่วนของโคออฟด้วยกันครั้งแรกนะครับ ก็จะได้รับรายชื่อละสามโซนะครับ หนึ่งครั้งก็สามารถลงด้วยกันได้สามคนนะ ก็จะได้เก้าโซต่อหนึ่งรอบเลยนะครับ แต่กิจกรรมนี้จะมีข้อจำกัดอยู่นะ ก็สามารถเก็บได้สูงสุดหกร้อยโซนะครับ ต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะ มาในส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ ที่จะหาโซเป็นวิธีที่สามารถหาได้ง่ายที่สุด แล้วก็ได้เยอะที่สุดด้วยนะครับ นั่นก็คือการเก็บเลเวลของตัวละครในแต่ละดาวนะครับให้เต็มเลเวลนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายหน่อยนะครับสำหรับการเก็บโซนะ โดยของรางวัลที่ได้นะครับก็จะขึ้นอยู่ตามรูปนี้เลยนะครับในส่วนของหนึ่งดาวหากเก็บถึงเลเวลสี่สิบนะครับก็จะได้ห้าโซต่อหนึ่งตัวละครนะครับ ตัวละครสองดาวเก็บเต็มเลเวลห้าสิบจะได้สิบโซ ตัวละครสามดาวเก็บเต็มเลเวลหกสิบจะได้ยี่สิบห้าโซนะครับส่วนตัวละครสี่ดาวเก็บจนถึงเลเวลเจ็ดสิบก็จะได้สามสิบห้าโซนะครับในส่วนของตัวละครห้าดาวนะครับเต็มเลเวลหนึ่งร้อยก็จะได้รับห้าสิบโซนะครับ ส่วนตัวละครหกดาวนะครับหากเก็บถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้เจ็ดสิบห้าโซเลยนะครับ โดยหนึ่งตัวละครนะครับสามารถทำให้เลเวล max แล้วก็ได้รับโซเพียงตัวละครละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ หากเราไม่รู้ว่าจะสังเกตยังไงนะครับว่าตัวนั้นเราได้รับโซจากตัวละครนั้นหรือยัง ให้ดูตรงสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายตรงนี้ได้เลยนะก็จะมีเหรียญแปะเอาไว้ที่ตัวละครนะครับ หากมีเหรียญเกียรติยศแปะไว้ก็แปลว่าเราทำการเก็บเลเวลให้กับตัวละครตัวนั้นจนเลเวลเต็มแล้วก็ได้รับโซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของวิธีการทำก็ง่ายๆเลยครับขั้นแรกให้เราทำการตีบวกตัวละครจนถึงบวกสี่ก่อน แล้วก็ให้เอาตัวละครเหล่านั้นไปเก็บเลเวลที่ ด่านของมหากลยุทธ์สมบัติกรุงกริ้งของกรนะครับ เลือกเข้าในส่วนของด่าน Very Hard ได้เลย ในส่วนของตัวละคร หนึ่งถึงสาม ดาวนะครับแนะนำให้ลงทีละตัวนะครับ แต่ถ้าหากเป็นตัวละครสี่ดาวนะหากเราใช้ยันวิญญาณห้าใบนะครับก็จะทำให้ลงครั้งเดียวก็เลเวลเต็มเลย ทุกครั้งที่ลงก็อย่าลืมกดค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปลงดูกันสักรอบนึง ก็ลงด่านไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเคลียร์ด่านได้นะ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่า เรากดทีเดียวห้าตัวนะครับก็จะได้เลเวลเจ็ดสิบเต็มเลยในสำหรับตัวละครสี่ดาวนะครับ หากเป็นตัวละครหนึ่งดาวสองดาวและสามดาวแนะนำให้ลงทีหนึ่งตัวก็พอนะครับเพราะว่าตัวละครเหล่านี้ลงแค่ หนึ่งถึงสาม รอบก็เลเวลเต็มแล้วนะ ในส่วนเหตุผลที่แนะนำให้ลงด่านนี้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราลงนะเราก็จะได้ตัวละครกรสี่ดาวมา ครั้งละ หนึ่งถึงสาม รอบนะแล้วแต่ดวงนะครับ สามารถเอามาตีบวกตัวละครอื่นๆให้กับเราได้บวกสี่ด้วย แล้วก็สามารถได้รับหินวิญญาณที่เอาไปอัพเลเวลโดยที่ไม่ต้องลงด่านได้ด้วยนะครับ ในส่วนของหินวิญญาณนะครับผมแนะนำให้ใช้สำหรับตัวละครห้าดาวแล้วก็หกดาวขึ้นไปนะ นอกจากนี้นะครับด่านนี้ก็จะให้โกของเราในแต่ละด่านแต่ละรอบเยอะมากสามารถเก็บไว้เอาไว้ตีบวกตัวละครอื่นได้อีกด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของรางวัลที่เราเก็บเวลตัวลิลิเนตเลเวลเจ็ดสิบครั้งแรกนะครับ ก็จะได้ สามสิบห้า โซนะ ของมาดาราเมะด้วยนะครับ สามสิบห้า โซ ก็เป็นวิธีเก็บโซที่ง่ายๆนะครับสำหรับเตรียมพร้อมที่จะเปิดตู้ ห้า ปีในสัปดาห์หน้านะ สำหรับตัวละคร ห้า ดาวขึ้นไปนะครับ มันจะมีข้อยกเว้นในการเก็บเลเวลอยู่นะครับ นอกเหนือจากที่เราต้องตีบวกให้เป็นบวกสี่แล้ว เราต้องเข้ามาที่ในส่วนของเสริมพลังตัวละครด้วย ในส่วนนี้นะครับ เมื่อเราทำการตีบวกสี่เสร็จ ให้เราทำการเก็บเลเวลตัวละครให้ถึงเลเวลแปดสิบนะครับ เมื่อถึงเลเวลแปดสิบ ให้เรามาปลดล็อกในส่วนของ limit level นะครับ จาก แปดสิบ ถึงเลเวลหนึ่งร้อย ตรงนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการกิน อี เอ็กซ์ พี ให้ดูเลยแล้วกัน นี่คือเหตุผลที่แนะนำให้ใช้ อี เอ็กซ์ พี ส่วนนี้สำหรับตัว ห้า ดาวขึ้นไปนะ ก็กินให้ไปเลเวลแปดสิบ เลยนะ ก็เลเวลแปดสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลง skill tree มาเพื่อปลด limit level นะ อ่า เหมือน soul จะไม่พอนะครับ เรายังขาดในส่วนของ soul สีเขียวอยู่ก้อนหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาแป๊บหนึ่ง ในตอนนี้ผมไปหาวัตถุดิบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการปลดเลเวลสิบเลยนะ ทีนี้ตัวละครเราก็จะปลด max level ถึงเลเวลร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกิน อี เอ็กซ์ พี ซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งให้จนถึงเลเวลร้อยนะ เมื่อถึงเลเวลร้อยสำเร็จก็จะได้รับรางวัลในการได้เลเวลร้อยครั้งแรกนะครับ โดยจะเป็นลูกแก้ววิญญาณ ห้าสิบ ดวงนะ ในส่วนของข้อแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้ทำในส่วนของตัวละคร หนึ่ง ดาวถึง สี่ ดาวให้ครบทุกตัวก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไล่ทำตัว ห้า ดาวขึ้นไปนะครับ ในส่วนของวิธีที่จะหาตัวละครมาทำเลเวลให้เต็มนะครับ ซึ่งวิธีแรกเราก็น่าจะมีกันทุกคนนะ สำหรับใครที่เปิดกาชานะครับ ก็จะได้ตัวละครพวก สาม ดาว สี่ ดาวมาเยอะมากนะครับ ได้มาก็เอาไปทำการตีบวกสี่แล้วก็มาเก็บเลเวลซะ ในส่วนที่สองนะครับสำหรับในการลุยเนื้อเรื่องเองก็จะได้พวกตัวละคร หนึ่ง ดาวถึง สาม ดาวมาเยอะมากนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องย่อยที่มีอยู่ทั้ง ห้า หมวดนะครับ ก็จะได้รับตัวละครเยอะแยะไปหมดเลยเช่นกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่ได้รับจากตรงนี้ก็จะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าในส่วนของโลกมนุษย์ให้ดูก่อน ในส่วนของโลกมนุษย์เองก็จะเห็นว่าหน้าหนึ่งก็จะมีถึง สิบสอง บทเลยนะครับ จะมีทั้งหมดถึง สอง หน้า แล้วก็หน้าที่สามจะมี สอง บทนะ แนะนำให้ลงทุกบทนะครับ แล้วก็เคลียร์ทุกบทให้ถึงระดับ สาม ดาวจนสำเร็จนะครับ ทุกครั้งที่เราผ่านด่านครั้งแรกนะครับ ก็จะได้เป็นตั๋ววิญญาณสำหรับลงด่านด้วย ด่านละ ห้า ใบนะครับสำหรับการเคลียร์ครั้งแรกนะ ของรางวัลก็จะมาอยู่ในกล่องจดหมายเลย รวมไปถึงตัวละครที่สุ่มได้ด้วยนะ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ ด่าน Genius Feeling Chapter หนึ่ง ผมก็เพิ่งเคลียร์ไปก็จะได้มา ห้า ดาวเหมือนกันนะ รวมถึงตัวละครนะครับ ตัวละครที่เป็น สี่ ดาวขึ้นไปก็จะมาอยู่ในส่วนของจดหมายตรงนี้นะ นอกจากที่จะได้ตัวละครสี่ดาวแล้วตัวละครหนึ่งดาวถึงสามดาวเองในแต่ละหมวดก็สามารถ drop ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมดถึงห้าหมวดเลยนะก็อย่าลืมมาลงหาตัวละครกันให้ครบนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราสามารถหาตัวละครสี่ดาวแล้วก็ห้าดาวมาอัพเลเวลได้ก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ ในส่วนของอีเวนต์ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าจะมี quest จุติอยู่ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกันเลย ในส่วนของ quest จุติตัวละครห้าดาวนะครับจะมีทั้งหมดถึงสี่สิบสี่ตัวเลยก็หากเรามาลงครบทุกตัวเพื่อไปอัพเลเวลให้มันนะครับก็จะได้ถึงตัวละห้าสิบเลยนะก็รวมๆประมาณ สองพัน กว่าเลยนะครับ ส่วนตัวจุติที่เป็นสี่ดาวนะครับจะมีถึงสามสิบเอ็ดตัวนะก็จะได้ตัวละสามสิบห้าเช่นกัน ตรงสี่ดาวนี้ก็จะได้ประมาณรวมๆอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าลูกนะ แล้วก็มีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่หาตัวละครมาตีบวกไม่ทันหรือเจ้ากรอ่ะได้รับมาเป็นวัตถุดิบในการตีบวกตัวละครไม่พอผมก็แนะนำให้ลงในส่วนของ quest ห้าดาวจุติเป็นตัวไหนก็ได้นะครับที่เรามีตัวละครที่สามารถชนะทางแล้วก็ลงได้ง่ายนะครับ ก็เข้าไปที่ตัวละครตัวละครหนึ่ง แล้วก็เลือกลงในส่วนของระดับเทพเลยนะครับก็คือระดับ Very Hard สูงสุดเลย ก็กด buff กดอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใช้วิญญาณห้าใบในการลงนะครับ เพื่อป้องกันกรณีฉุกเฉินที่เพื่อนๆลงแล้วถึงด่านบอสแล้วตายนะครับก็แนะนำให้พาเพื่อนเลเวลสองร้อยไปด้วยสักตัวหนึ่งก็กดต่อสู้เลยนะครับ ก็ลงไปให้ผ่านด่านนะครับ ตรงนี้หากเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้มีของมีอะไรมากมายนะครับก็พยายามบังคับมือในบางส่วนนะครับเพื่อจะหลบ skill monster นะเดี๋ยวมันจะตายเอาได้ ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเห็นได้ว่าในระดับนี้ในการลงหนึ่งครั้งเราจะได้ตัวละครห้าดาวมาถึงสามตัวละครเลยนะ ก็เราจะใช้ในส่วนของตัวละครนี้แหละ ที่จะไปตีบวกตัวละครอื่นๆในกรณีที่เราหากรมาตีบวกไม่ทันนะ ก็ในการลงห้าใบก็จะได้ถึงสิบห้าตัวนะครับ แต่ผมเปิดในส่วนของ Brave Pass อยู่นะก็จะได้ถึงอีกสิบหนึ่งก็จะได้เป็นสิบแปดตัวนะ ในทุกๆวันก็สามารถได้รับของรางวัลคูณสองได้นะครับ ซึ่งในหนึ่งวันก็จะกดโฆษณาได้ถึงสองครั้งนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเราจะได้ตัวละครถึง สามสิบ ตัวละครเลยนะ รีเซ็ตทุกวันเวลาสี่ทุ่มนะครับ ก็อย่าลืมกดนะ หากใครต้องการตัวไปบวกเยอะๆ ในส่วนของตัวละครที่เราลงด่านปกตินะครับ เขาก็จะเข้ามาอยู่ในสล็อตตัวละครนะ หากเป็นของที่ได้รับจากโฆษณาเขาก็จะส่งมาในจดหมายนะครับ ก็อย่าลืมมากดรับนะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวิธีการหาโซเพื่อเตรียมตัวรับแรงกระแทกในตู้กิจกรรม ห้า ปีที่กำลังจะถึงในสัปดาห์หน้านะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปหาโซเก็บไว้เพื่อที่จะมาเปิดตู้ ห้า ปีให้ได้ตัวดีๆเยอะๆนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ หากใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ก็สามารถแอด ไอ ดี ของตัวละครผมมาได้นะ ก็ ไอ ดี ตามนี้เลยนะ สองสี่เจ็ดสี่แปดแปดสามสี่ นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ